ถ้ามีคนถามว่าซีรีส์แม็กไกเวอร์นะครับ ซีรีส์แม็กไกเวอร์เนี่ยในเวอร์ชั่นในปี หนึ่งเก้าแปดห้า กับเวอร์ชั่นที่เอามา reboot ในปี สองพันสิบหก นะครับ อย่างไหนจะดีกว่ากันนะครับผม ก็ผมคิดว่าทั้งสองเวอร์ชันเนี่ยก็ดีทั้งคู่นะครับ ในเวอร์ชัน สองพันสิบหก เนี่ยก็เป็นของใหม่นะครับ มันก็เทคโนเทคนิคอะไรก็น่าจะดีกว่านะครับ แต่ในเวอร์ชันปี หนึ่งเก้าแปดห้า เนี่ยเป็นอะไรที่ คนอย่างผมเนี่ยอินมากกว่านะครับ เพราะว่าสมัยนั้นจำได้นะครับ เลิกเรียนมาเนี่ยฉายช่องสามได้ไงผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ผมต้องติดตามตอนนะครับ มีความกล่าวหนึ่งก็คือว่าเราอยากเก่งเหมือนแม็กไกเวอร์นะครับ ก็คือฉลาดนะครับผม แม็กไกเวอร์เนี่ยเป็น ตัวละครที่ไม่ใช้ปืนนะครับ ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ จะใช้ก็ต่อเมื่อเราต้องการป้องกันตัวเท่านั้นนะครับ เวลาจะมีปัญหาใดๆในการแก้สถานการณ์ต่างๆ เขามักจะใช้สิ่งรอบตัวนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ ใช้ความรู้ ความเข้าใจนะครับ ใช้ มันสมองระดับเพชรของเขานะครับ ในการแก้ปัญหา เป็นอะไรที่ดูแล้วเราก็ตื่นเต้นนะครับ ว่าเขาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับสมัยเด็กๆเราอินมากเลยนะครับผมแต่ตัวเวอร์ชัน สองพันสิบหก รีบูทเนี่ยเราโตแล้วเราแก่แล้วเราก็ไม่ค่อยจะอินเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถามว่าดีไหมก็ดีนะครับผม